ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมองครับ วันนี้เราจะมาพิจารณากันถึงแร่ที่น่าสนใจอย่างเจ้าน้ำเงินนะครับ หรือชื่อสากลคือ Bornite Bornite บางทีก็เรียกแร่นกยูงแร่นี้เนี่ยมีความผูกพันกับความเชื่อมานาน โดยเฉพาะในบ้านเรา แต่ก็มีมุมมองอื่น ๆ ที่น่าสนใจเหมือนกันคำถามสำคัญวันนี้ก็คือ แก่นแท้หรือความสำคัญจริง ๆ ของเจ้าน้ำเงินเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ เป็นเรื่องพลังลี้ลับตามตำราโบราณ หรือว่ามันมีมิติอื่น ๆ ที่อธิบายคุณค่าของมันได้ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากการรวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับเจ้าน้ำเงินนี่แหละครับ ผมจะนำเสนอในมุมที่เน้นความสำคัญตามความเชื่อดั้งเดิม และก็บทบาทในวัฒนธรรมไทยเป็นหลักนะครับ
ค่ะ ส่วนดิฉันก็จะพาไปสำรวจในมุมที่กว้างขึ้นนะคะ มองในฐานะแร่ธรรมชาติ คุณสมบัติทางธรณีวิทยา แล้วก็ความหมายเชิงพลังงานตามที่รับรู้กันในระดับสากลด้วยค่ะ
ครับ ถ้ามองจากจุดยืนความเชื่อดั้งเดิมของไทยเราเนี่ยนะครับ เจ้าน้ำเงินนี่ถือเป็นแร่ศักดิ์สิทธิ์เลยนะ มีพลังในตัวเองโดยธรรมชาติไม่ต้องผ่านการปลุกเสกใด ๆ ชื่อเจ้าน้ำเงินเนี่ยเป็นที่รู้กันดีในหมู่ผู้ศรัทธา นักสร้างเครื่องรางของขลัง ความสำคัญหลักๆ ที่สืบทอดกันมาก็คือเรื่องการดึงดูดโชคลาภทรัพย์สินเงินทองนะครับ แล้วก็การป้องกันสิ่งอัปมงคล คุณไสยมนต์ดำต่างๆ ที่น่าสนใจมากๆ คือ บทบาทสำคัญในการเป็นส่วนผสมของโลหะศักดิ์สิทธิ์ อย่างนวโลหะก็คือโลหะมงคล 9 ชนิด เจ้าน้ำเงินนี่เป็นลำดับที่ 2 เลยนะครับ
อ๋อค่ะ
ครับ แล้วก็ยังอยู่ในสัตตโลหะหรือโลหะ 7 ชนิดด้วย การที่แร่ชนิดนี้ถูกเลือกใช้ในสูตรสร้างวัตถุมงคลสำคัญสำคัญแต่โบราณ อย่างเช่นพระปิดตาเมฆสิทธิ์ของหลวงปู่ทับวัดอนงคาราม ซึ่งเป็นพระเครื่องที่แบบว่าขึ้นชื่อเรื่องความขลังมากๆมากๆตำราระบุชัดเลยว่าต้องมีเจ้าน้ำเงินเป็นส่วนผสมขาดไม่ได้เลย อันนี้มันก็แสดงถึงการยอมรับในพลังและความสำคัญแบบสูงส่งมากๆ ในศาสตร์นี้เลยครับ
ค่ะ ดิฉันยอมรับเลยนะคะว่าความเชื่อแล้วก็บทบาทในวัฒนธรรมไทยเนี่ยชัดเจนแล้วก็น่าสนใจมากจริงๆค่ะ แต่ว่าถ้ามองอะไรอีกมุมหนึ่งนะคะ เจ้าน้ำเงินหรือ Bornite จริงๆ แล้วมันก็คือแร่ตามธรรมชาติชนิดหนึ่ง ชื่อทางวิทยาศาสตร์คือ Copper Iron Sulfide ซึ่งมีที่มาทางธรณีวิทยาชัดเจน พบได้หลายที่ทั่วโลกเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ในไทย อย่างที่เม็กซิโกนี่ก็มีเยอะค่ะ ส่วนสีสันสวยๆ ที่เหมือนนกยูงที่เราเห็นกันจนได้ชื่อว่าแร่นกยูงเนี่ย จริงๆ แล้วมันเกิดจากปฏิกิริยาออกซิเดชันตามธรรมชาติค่ะ เมื่อผิวแร่สัมผัสกับอากาศ ความชื้นอะไรแบบนี้ ทีนี้ในมุมมองสากลหรือจากแหล่งข้อมูลอื่นๆ Bornite มักถูกเรียกว่าหินแห่งความสุขนะคะ เชื่อกันว่าช่วยส่งเสริมทัศนคติเชิงบวก สร้างพลังงานดีๆ แล้วก็สามารถแบบว่างานลบให้กลายเป็นพลังงานที่สดใหม่ได้ นอกจากนี้ยังมีแนวคิดที่เชื่อมโยงกับเรื่องพลังงานในร่างกาย อย่างเช่น เชื่อว่าช่วยปรับสมดุลจักระ โดยเฉพาะจักระบริเวณสะดือ เนเวอร์ชากรา ซึ่งเกี่ยวกับพลังส่วนตัว ความมั่นใจหรือช่วยเรื่องการไหลเวียนพลังงานโดยรวมอะไรทำนองนั้นค่ะ ซึ่งก็เป็นอีกมิติหนึ่งของความสำคัญ ที่อาจจะไม่ได้เน้นเรื่องโภคทรัพย์ หรือป้องกันภัยโดยตรงเหมือนในบริบทไทยเท่าไหร่ค่ะ
ที่คุณกล่าวถึงเรื่องหินแห่งความสุข หรือคุณสมบัติทางธรรมชาติก็น่าสนใจนะครับ แต่ผมอดคิดไม่ได้ว่า ไอ้ที่มาของความศักดิ์สิทธิ์ที่มันหยั่งรากเอกในสังคมไทยมากๆเนี่ย มันน่าจะมาจากพลังงานที่เชื่อว่ามีอยู่ในตัวแร่เองจริง ๆ ตามที่ตำราโบราณบันทึก แล้วก็ความเชื่อในวงการเขายืนยันกันมานะครับ มันเป็นพลังงานเฉพาะตัวที่รับรู้กัน
นั่นเป็นประเด็นที่น่าคิดเลยค่ะ คือดิฉันมองว่าคุณสมบัติที่เห็นได้ชัดอย่างความสวยงาม แปลกตาของสีสันที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ หรือแนวคิดสากลเรื่องหินแห่งความสุขและการปรับพลังงานเนี่ยมันอาจจะเป็นต้นทางที่ทำให้คนรู้สึกถึงความพิเศษ หรือพลังงานในแร่ชนิดนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ละวัฒนธรรมก็อาจจะตีความหรือให้ความหมายเฉพาะทางของตัวเองไปอีกที แต่การที่แร่ชนิดเดียวกันเนี่ยถูกตีความต่างกันในแต่ละที่ มันทำให้เราต้องตั้งคำถามไหมคะว่า ความศักดิ์สิทธิ์ที่ว่าเนี่ยมันเป็นคุณสมบัติในเนื้อแร่จริง ๆ หรือมันเป็นการให้ความหมายของมนุษย์เป็นหลักมากกว่ากัน
เป็นคำถามที่น่าสนใจครับ แต่ถ้าเรากลับมาดูบทบาทที่เด่นชัดที่สุด แล้วก็สืบทอดมายาวนานที่สุดในบริบทไทย ก็คือเรื่องการดึงดูดทรัพย์สินและป้องกันภัย สิ่งนี้มันเหมือนพิสูจน์ตัวเองผ่านการใช้งานจริงในวัตถุมงคลที่ผู้คนศรัทธามาตลอด การที่ถูกเลือกเป็นมวลสารสำคัญอันดับต้นๆในนวโลหะ โดยเฉพาะในสูตรโบราณที่เน้นความขลังมากๆนะครับ ย่อมสะท้อนว่าคนโบราณท่านให้ความสำคัญสูงสุดกับคุณสมบัติด้านนี้จริง ๆ นี่คือบทบาทหลักที่ทำให้เจ้าน้ำเงินมีคุณค่าสูง แล้วก็เป็นที่ต้องการอย่างมากในบ้านเราล่ะครับ
ค่ะดิฉันเห็นด้วยนะคะว่าการเป็นส่วนผสมในนวโลหะเนี่ยคือหลักฐานทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่สำคัญมากจริง ๆ ค่ะ แต่ว่าการเป็นส่วนผสมสำคัญมันไม่ได้แปลว่านั่นคือทั้งหมดของคุณค่าเจ้าน้ำเงินใช่ไหมคะ ตัวแร่เองเนี่ยก็มีความงามตามธรรมชาติ มีเรื่องเล่าในระดับสากลเกี่ยวกับความสุข การมองโลกในแง่ดี คุณสมบัติเหล่านี้มันก็สร้างความสำคัญให้ตัวมันเองได้ โดยไม่จำเป็นต้องนำไปผสมกับอะไรเสมอไปก็ได้นะคะ มันอาจจะตอบโจทย์ความต้องการของผู้คนในยุคปัจจุบัน ที่มองหาความสุข หรือความสมดุลทางอารมณ์ก็ได้ ซึ่งอาจจะต่างจากความต้องการในอดีตไปบ้างค่ะ
ถ้าให้สรุปในมุมของผมนะครับ เจ้าน้ำเงินมีความสำคัญอย่างยิ่ง ในฐานะแร่ศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อไทย ที่เน้นคุณสมบัติด้านโภคทรัพย์ และการคุ้มครองไทย ซึ่งบทบาทนี้ได้รับการยืนยันผ่านการใช้เป็นมวลสารสำคัญในการสร้างวัตถุมงคลศักดิ์สิทธิ์มาตั้งแต่โบราณกาลเลยครับ
ส่วนในมุมมองของดิฉันนะคะ นอกจากความสำคัญเชิงวัฒนธรรมความเชื่อของไทยแล้ว เจ้าน้ำเงินในฐานะแร่ธรรมชาติ ก็มีความงามเฉพาะตัว มีคุณสมบัติที่รับรู้กันในระดับสากลในฐานะ หินแห่งความสุข แล้วก็อาจจะมีนัยยะเชิงพลังงานหรือการปรับสมดุลตามแนวคิดอื่น ๆ ซึ่งก็ถือเป็นอีกมิติความสำคัญที่ไม่ควรมองข้ามเช่นกันค่ะ
ครับ จะเห็นได้ว่าความสำคัญของเจ้าน้ำเงินนั้นซับซ้อนนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเรามองผ่านเลนส์ไหน บริบทใด แล้วก็ความเชื่อส่วนบุคคลเป็นอย่างไรด้วยนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ การได้พิจารณาข้อมูลจากหลาย ๆ ด้านแบบนี้ น่าจะช่วยให้เราเข้าใจแร่ชนิดนี้ได้ลึกซึ้งแล้วก็รอบด้านมากขึ้นนะคะ ก็หวังว่าการแลกเปลี่ยนมุมมองของเราในวันนี้จะเป็นประโยชน์ค่ะ และอาจจะจุดประกายให้ท่านผู้ฟังได้ไปลองศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมเกี่ยวกับเจ้าน้ำเงินในแง่มุมต่าง ๆ เพื่อสร้างความเข้าใจในแบบของตัวเองต่อไปนะคะ